เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ออกไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกันก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ถนนข้าวเหนียวกันค่ะทุกคนไปเล่นสงกรานต์กัน ล็อกห้องแต่ว่าไม่เอากุญแจออกจากห้อง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานสงกรานต์ประจำปี
กวนแป้งแล้วกวนแป้งแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อที่จะโดน
แล้วก็บอกปืนฉันเล็กแค่นี้จะสู้สายน้ำยางใหญ่สายใหญ่ได้ไง
มีคนฉีดน้ำใส่หน้าฉันใช่ไหม น้ำเค็มมาก เอาน้ำอะไรมาฉีดใส่หน้ากูวะ เจลค่ะเจล
หนีจากตรงนี้ด่วนเลย แก่นมีแต่เกย์นะทุกคน
เดี๋ยวเราจะถอดวิกนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำชายกัน
ผู้ชายไม่ชูดงงมาก น้ำหนักไม่ลดก็ให้มันรู้ไปเดินทั้งคืนเหรอวันเนี้ย
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคนและแล้วนะคะ เทศกาลที่ทั้งสนุกทั้งเปียกแล้วก็ทั้งมันเนี่ยก็วนกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกเนาะก็คือวันที่ 13 เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ออกไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้าเพื่อออกไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกัน ปีที่แล้วคือเราเล่นอยู่แค่ถนนข้าวเหนียว เราไม่ได้ไปถนนลื่นลม ปีนี้เดี๋ยวจะลองไป survey ที่ถนนลื่นลมอุ้ยสุรพ็อกซี่มาวันที่ 15 กูเลยอยากเบิงพี่อองลีกูทำไมไม่มาวันนี้ วันนี้เป็นแอนอรดี วันนี้มีแอนอรดีกับเข้มหัสวี แล้วก็ยูโรทศวรรษแล้วก็อีกใครนี่แหละอีกคนนึงจำไม่ได้ แต่ประเด็นคือฉันอยากดูพ็อกซี่ไง ฉันอยากดูพี่อองลีแต่แบบมาวันที่ 15 แล้วเราไม่ว่างไง หายไปกรีดอายไลเนอร์มานะคะ ได้เท่านี้เลย เอาเท่าที่ได้ไม่แก้อีกแล้ว เพราะว่า 3-4 รอบแล้ว เดี๋ยวเรามาทำ dolly eye ต่อกัน สำหรับ makeup ไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาทำผมกัน มาค่ะเดี๋ยวเรามาหนีบผมกัน ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ใช้ที่หนีบผมอันใหม่ของเราแล้วนั่นก็คือซูเปอร์วีเราจะหนีบผมให้มันตรงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาตัว half wig ตัว U ผมตรงมาใส่แล้วก็จะเปียผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิกมาใส่อีกตัวนี้ใส่วิกแบบจุกๆรีดผมเสร็จแล้วนะคะ แดนไปเอา hairpiece มาไป เราก็จะมาใส่วิกกัน อันดับแรกเลยคือจะต้องแบบว่าแบ่งผมจริงนะคะ ขึ้นไปก่อนอ่ะแบ่งผมได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะเก็บผมด้านหลังเนี่ยรวบฉันก็งงว่าฉันรีดทำไมทั้งๆที่ฉันก็รวบเหมือนเดิมอยู่ดีเราก็จะได้ข้างหลังเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเก็บใส่ในวิกตัวยูที่เราจะเนี่ยระหว่างใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผมจริงเราเนี่ยใส่เข้าไปในเนี่ยอีตัวยูตรงนี้แหละเนี่ยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาแปะกิบเนาะไม่ต้องมาแปะด้านหน้ามากก็ได้นะเดี๋ยวมันจะโป๊ะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยผมจริงลงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำผมวันนี้ทรงก็จะเป็น feel แบบสกอยสาวนิดหน่อยเนาะเพราะว่านานๆทีจะสงกรานต์แล้วก็เป็นสกอย1วันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะขอตัวไป dress up นะคะ ไปเปลี่ยนชุดกัน ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลุคเล่นสงกรานต์วันแรกของเราก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ถนนข้าวเหนียวกันค่ะทุกคนไปเล่นสงกรานต์กัน เอาแล้วบทที่กำลังจะเดินทางออกไปที่เซ็นทรัลนะคะดิฉันล็อกห้องแต่ว่าไม่เอากุญแจออกจากห้องฉันงงมาก ตอนนี้คือให้น้องแปะขอกุญแจสำรองอยู่นะคะเพราะว่า เราเข้าห้องไม่ได้ ตอนนี้มาอยู่กันที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะแบบไปเล่นในงานเนี่ยเราจะต้องไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน และวันนี้เราก็จะมากินนี่เลยค่ะทุกคนบอนชอนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสั่งกัน อะไร recommend บ้างเนี่ยอาหารมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานสงกรานต์ งานอย่างเกาะงานชื่ออย่างเกาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานสงกรานต์ประจำปี68ที่ถนนข้าวเหนียวแล้วค่ะ น้ำตรงนี้แรงสะใจดีมากทุกคนใครที่อยากเล่นน้ำอยากเปียกก็คือเดินไปตรงนี้ก็คือเปียกแน่นอน กวนแป้งแล้วกวนแป้งแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อที่จะโดน แล้วกระบอกปืนฉันเล็กแค่นี้จะสู้สายน้ำยักษ์ใหญ่สายใหญ่ๆได้ไงตอนนี้เข้ามาในถนนข้าวเหนียวแล้วนะคะตอนนี้คนเยอะมาก ข้างหลังคนเยอะมากแล้วก็ข้างหน้าคนก็เยอะมากไปทางไหนก็เยอะไปหมด อุ้ยมันก็น้ำเย็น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  ตอนนี้ก็ต้องมานั่งพักก่อนนะคะเพราะว่าโทรศัพท์ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบถ่ายวิดีโอไปได้แป๊บหนึ่งมันก็ตัดเองแล้วมันก็ดับไปเลยงงมากหรือว่ามันจะเป็นเพราะแบบร้อนแล้วเราเอาแบบใส่ซองกันน้ำแล้วมันยิ่งร้อนมันก็เลยทำให้โทรศัพท์แบบทำงานไม่ได้แบบประสิทธิภาพตอนนี้คือเราจะต้องนั่งแล้วก็เอามันออกมาให้มันเย็นก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ไม่งั้นคือไม่ได้เก็บฟุตสงกรานต์ให้ทุกคนได้ดูนะถ้าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นคลื่นมนุษย์กันนะคะเป็น signature ของถนนข้าวเหนียวเลยเนาะก็จะมีคลื่นมนุษย์ทุกปีรอบสุดท้ายแล้ววัดตาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเล่นสงกรานต์ซะนานนะคะลืมไปว่าตัวเองยังไม่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกินกันหน่อย นะคะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไปฟังแอนอรดีขึ้นเวทีกันมีคุณฉีดน้ำใส่หน้าฉันใช่ไหม น้ำเค็มมากเอาน้ำอะไรมาฉีดใส่หน้ากูวะเราดูแอนอรดีเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันที่แฟน
ตอนนี้นะคะพี่สาวเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปรับพี่สาวที่ import มาจากกรุงเทพกัน ไปแฟรี่กัน
และนี่ก็คือทางที่เรากำลังจะเดินไปแฟรี่นะคะคนเยอะ คนเยอะมากจะไปได้ไหมเนี่ย
น้ำเย็นมาก อากาศน้ำเย็นอ่ะ เกลค่ะเกล หนีจากตรงนี้ด่วนเลย โดนปาแป้งตลอดเลย ซอยนี้คนเล่นน้ำฉ่ำกว่าแบบซอยเซ็นทรัลอีกอ่ะ
แล้วค่ะถนนลื่นลม
ตรงนี้โล่งแล้วตรงนี้โล่งแล้วหายใจสะดวกไม่อยากเข้าห้องน้ำจริงนะเนี่ยขอนแก่นมีแต่เกย์นะทุกคน ใคร I love กระดอกเก้งก็ต้องมาเล่นที่ขอนแก่นขออนุญาตใช้ทางลัดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึงแฟรี่ง่าย
เพราะว่าทางหลักก็คือคนเยอะเกิน แกตอนนี้คือมาอยู่ที่แฟรี่แล้ว ตอนนี้คือปวดห้องน้ำมาก แต่ว่าไม่มีที่ให้เข้างงมาก แล้วแฟรี่คนคือเล่นเยอะมาก เยอะแบบเยอะจุกๆ ส่วนมากน่าจะเป็นวัยรุ่นนะจากที่เห็น ที่เซ็นทรัลก็จะเป็น feel แบบครอบครัว family มาเล่น แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็น feel แบบวัยรุ่นจ๋าๆเลย แต่ว่าตอนนี้คือฉันอยากเข้าห้องน้ำแต่ไม่มีที่ให้เข้า เอางี้นะเราตัวเปียก ตอนนี้ก็แอบหวั่นอยู่ขึ้นลิฟต์ตอนเปียก
อ๋อชั้นห้าแล้วเหรอ ชั้นไหนอะชั้นห้า
ออกก่อนเจอห้องน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าคนเยอะมาก เอางี้จะได้เข้าไหมเนี่ย เออไปดูชั้นอื่นอีกแล้วเหรอ เดินอีกแล้วเหรอ คิวเยอะมากเลยอ่ะ เราจะได้เข้าไหม มีห้องน้ำแค่ชั้นเดียว โอเคจบไปไง ไปต่อคิวไง ต่อคิวไม่งั้นไม่ได้เข้า ตอนนี้คิวเข้าห้องน้ำหญิง เยอะกว่าห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราจะถอดวิกนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำชายกัน แล้วเขาเปิดให้เข้าแค่ชั้นเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามกฎ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ พร้อมไปลุยต่อแล้ว
น้ำหนักไม่ลดก็ให้มันรู้ไปเดินทั้งคืนเหรอวันเนี้ย
เออเซอร์ ปะคืนเร็วเร็วเร็ว
ไม่เราเดินอยู่กันสองคนแต่ผู้ชายเลือกที่จะเดินไปปะแป้งแต่ผู้ชายไม่ชูดงงมาก ว้าว น้ำเย็น เยอะน้ำเ
นะคะเล่นน้ำเสร็จแล้วหิวมากขอกินโรตีก่อน25 บาท แต่มาแม่ค้าไม่มีเงินทอนนะคะเราก็เลยจ่ายไป30 บาทเลย ร้อนมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วแล้วคนก็คือเริ่มจะแบบทยอยกลับแล้วแล้วก็อาจจะเล่นอีกไม่นานหรอกก็คงจะกลับห้องไปนอนเนาะเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากจริงๆ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะสภาพแต่ละคนหลังจาก นี่ดูดิหลังจากเล่นสงกรานต์เสร็จที่ถนนข้าวเหนียวก็ไปแล้วเหนื่อยเกิน หิวกันหมดเล่นต่อไหม เล่นต่อไหม หรอเล่นต่อใช่ไหมใช่เดี๋ยวรอดูนะจะรอดูนะจะเล่นไหมส่วนดิฉันไม่เล่นแล้วนะคะขอตัวกลับห้องไปนอนดีกว่าบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ที่แปลว่า
ปีหน้า ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะถามสามล้อดูว่าไปส่งเราจากเซ็นทรัลไปถึงหอพักเราที่อยู่กังสดาลเนี่ยจะคิดกี่บาทเพราะว่าตอนขามาเนี่ยเรานั่งแกร็บมานะคะตกประมาณ85 บาทแล้วฉันอยากจะรู้ว่าสามล้อจะฟันเรากี่บาทก็นะคะไปกังสดาลเท่าไหร่คะ4 คนค่ะ
คนละ50 บาท
คนละ50 บาท200เอาไงไปไหม
ไปลูกไม่ได้กลับเลย
ถ้าไม่ไปไม่ได้กลับนะค่ะเกลเกลจบแล้วนะคะสำหรับ vlog สงกรานต์วันแรกที่ถนนข้าวเหนียวเนาะบอกเลยว่าเหนื่อยมากตอนนี้คือจะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราก็จะขอตัวกลับห้องไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนกันนะคะไว้รอติดตามคลิปใหม่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ